บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชุดที่สี่ คำที่สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงหกร้อย บ่วง บ่วงหมายถึงเชือกที่ทำเป็นวงสำหรับคล้องสัตว์หรือดักสัตว์ รูดเข้าออกได้ บวม บวมหมายถึงอาการที่เนื้อนูนขึ้น เพราะอักเสบหรือฟกช้ำ บอก บอกหมายถึงพูดให้รู้ เล่าให้ฟัง หรือแจ้งให้ทราบ บอกใบ้ บอกใบ้หมายถึงแนะ หรือบอกด้วยอุบายให้รู้เป็นนัยๆ บังคม บังคมหมายถึงการแสดงความเคารพพระมหากษัตริย์ บัญชา บัญชาหมายถึงคำสั่งของผู้ที่มีอำนาจบังคับ บันดาล บันดาลหมายถึงทำให้เกิด หรือมีขึ้น ด้วยฤทธิ์หรืออำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บันได บันไดหมายถึงสิ่งที่ทำเป็นขั้นๆ ตามแนวนอนและวางทอดลงมา บันทึก บันทึกหมายถึงจดไว้เพื่อช่วยจำ หรือเพื่อไว้เป็นหลักฐาน บันเทิง บันเทิงหมายถึงเบิกบาน รื่นเริง สนุกสนาน บันลือ บันลือหมายถึงโด่งดัง เลื่องลือ บันลือลั่น บันลือลั่นหมายถึงรู้กันไปทั่ว บาง บางหมายถึงน้อยกว่าปกติ ไม่หนาแน่น บาตร บาตรหมายถึงภาชนะ ซึ่งสำหรับภิกษุสามเณรรับอาหาร บ้านป้า บ้านป้าหมายถึงที่อยู่อาศัย บ่ายคล้อย บ่ายคล้อยหมายถึงช่วงเวลาระหว่างเที่ยงกับเย็น บาสเกตบอล บาสเกตบอลหมายถึงกีฬาชนิดหนึ่ง แบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย บิณฑบาต บิณฑบาตหมายถึงกิริยาที่พระภิกษุสามเณรรับของที่นำมาใส่บาตร บิดา บิดาหมายถึงพ่อ บิตุรงค์ บิตุรงค์หมายถึงพ่อ บิตุเรศ บิตุเรศหมายถึงพ่อ บึง บึงหมายถึงแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำขังตลอดทั้งปี บุคคล บุคคลหมายถึงเฉพาะคน บุญคุณ บุญคุณหมายถึงความดีที่ช่วยเหลือหรืออุปการะ บุญบันดาล บุญบันดาลหมายถึงความดีที่ทำให้เกิดขึ้นด้วยแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บุตร บุตรหมายถึงลูก เบื่อ เบื่อหมายถึงเอือมระอา เบื่อหน่าย หรือไม่อยาก ปกติ ปกติหมายถึงธรรมดา และเป็นไปอย่างเคย ปกป้อง ปกป้องหมายถึงคุ้มครองดูแล ป้องกันอันตราย ปฏิบัติ ปฏิบัติหมายถึงดำเนินไปตามระเบียบแบบแผน ปฏิบัติการ ปฏิบัติการหมายถึงทำงานตามหน้าที่ ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมหมายถึงประพฤติตามคำสอนของศาสนา หรือการเจริญภาวนา ปฏิเสธ ปฏิเสธหมายถึงไม่ยอมรับ ไม่ตกลง ไม่รับ ปรบมือ ปรบมือหมายถึงเอาฝ่ามือตบกันหลายครั้ง เพื่อให้เกิดเสียง เพื่อแสดงความยินดี ประกาย ประกายหมายถึงแสงที่กระเด็น กระจายออกมาจากวัตถุซึ่งลุกเป็นไฟ ประกาศ ประกาศหมายถึงบอกให้ทราบทั่วกัน ประคอง ประคองหมายถึงพยุงตัวให้ทรงอยู่ได้ ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยหมายถึงระบอบการปกครองที่ถือเสียงข้างมากเป็นใหญ่ ประดิษฐ์ ประดิษฐ์หมายถึงสร้างขึ้น คิดขึ้น จัดทำขึ้น ประดิษฐาน ประดิษฐานหมายถึงตั้งไว้ ตั้งขึ้น ใช้กับสิ่งที่เคารพนับถือ ประเดี๋ยว ประเดี๋ยวหมายถึงชั่วระยะเวลาหนึ่ง ประถมศึกษา ประถมศึกษาหมายถึง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป หก ประทับ ประทับหมายถึงอยู่ที่ อยู่กับที่ ประพาส ประพาสเป็นคำราชาศัพท์ หมายถึงไปเที่ยว ประเภท ประเภทหมายถึง ส่วนที่แบ่งย่อยออกเป็นพวก ชนิด หมู่ เหล่า ประมง ประมงหมายถึงการจับสัตว์น้ำ ประมวล ประมวลหมายถึงรวบรวมให้เป็นระเบียบ หรือเป็นหมวดหมู่ ประโยค ประโยคหมายถึงคำพูด หรือข้อความตอนหนึ่งๆ ที่ได้ใจความบริบูรณ์ ประโยชน์ ประโยชน์หมายถึงผลที่ได้ตามต้องการ ประลอง ประลองหมายถึงการทดสอบความรู้ความสามารถ โดยวิธีการต่อสู้ หรือแข่งขัน ประสงค์ ประสงค์หมายถึงอยากได้ ต้องการ ประสูติ ประสูติหมายถึงการเกิด ประเสริฐ ประเสริฐหมายถึงวิเศษ ดีที่สุด หรือดีเลิศ ประหลาด ประหลาดหมายถึงมหัศจรรย์ อัศจรรย์ แปลก ปรักหักพัง ปรักหักพังหมายถึงชำรุดทรุดโทรม ใช้กับสิ่งก่อสร้าง ปรับปรุง ปรับปรุงหมายถึงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ปรากฏ ปรากฏหมายถึงแสดงออกมาให้เห็น เห็นชัด เห็นแจ่มแจ้ง ปราณี ปราณีหมายถึงผู้มีชีวิต ผู้มีลมหายใจ ปราณี ปราณีหมายถึงเอ็นดู เมตตา เผื่อแผ่ด้วยความสงสาร ปรารถนา ปรารถนาหมายถึงมุ่งหมาย ประสงค์ อยากได้ ปรารภ ปรารภหมายถึงกล่าวเริ่ม กล่าวถึง ปราศัย ปราศัยหมายถึงการพูดด้วยไมตรีจิต การพูดในที่ชุมชน เพื่อหาเสียง ปราสาท ปราสาทหมายถึงเรือนที่มียอดเป็นชั้นๆ เป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน ประหลาด ประหลาดหมายถึงมหัศจรรย์ อัศจรรย์ และแปลก ปลอดโปร่ง ปลอดโปร่งหมายถึงโล่ง แจ่มใส ไม่มีความขุ่นมัว ปลอบ ปลอบหมายถึงพูดให้คลายจากความทุกข์ หรือความเศร้าโศก ปล่อย ปล่อยหมายถึงเอาออกจากที่กักขัง ทำให้ออกจากสิ่งที่ติดอยู่ ปลา ปลาหมายถึงสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง ปลากระสง ปลากระสงหมายถึงปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง รูปร่างคล้ายปลาช่อน ปลาขี้เหร่ ปลาขี้เหร่หมายถึงปลาอย่างหนึ่ง ปลาดุก ปลาดุกหมายถึงปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง ปลาตะพง ปลาตะพงหมายถึงปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง ปลาตีน ปลาตีนหมายถึงปลาชนิดหนึ่ง หัวโต อยู่ในเลนตม ปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งหมายถึงปลาชนิดหนึ่ง นำมานึ่งเพื่อแปรรูป ปลาปักกระเป้า หมายถึงปลาชนิดหนึ่งพบได้ในทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ปลาวาฬ ปลาวาฬคือสัตว์ทะเลชนิดหนึ่ง รูปร่างคล้ายปลาแต่ไม่ใช่ปลา ปลาอินทรี ปลาอินทรีหมายถึงปลาน้ำเค็มชนิดหนึ่ง ปลาอุก ปลาอุกหมายถึงปลาน้ำกร่อยชนิดหนึ่ง ปลิว ปลิวหมายถึงลอยไปตามลม ปลุก ปลุกหมายถึงทำให้ได้สติ ทำให้รู้สึกตัวตื่น ปอง ปองหมายถึงมุ่งมาดปรารถนา หมายไว้ หรือหวังไว้ ป้องกัน ป้องกันหมายถึงขวางกั้นไว้เพื่อต้านทาน หรือเพื่อคุ้มครอง ปะ ปะหมายถึงการพบ การเจอ การเผชิญหน้า ปักเป้า ปักเป้าหมายถึงว่าวชนิดหนึ่ง เรียกว่าว่าวปักเป้า ปักษา ปักษาหมายถึงนก ปัจจุบัน ปัจจุบันหมายถึงเวลาขณะนี้ ตอนนี้ เวลาที่ไม่ใช่อดีต และไม่ใช่อนาคต ปัญญา ปัญญาหมายถึงความรอบรู้ ความฉลาดอันเกิดจากการเรียนรู้และการคิด ปั้นปึ่ง ปั้นปึ่งหมายถึงวางท่าเฉย ไม่พูดไม่จาด้วยความเย่อหยิ่ง หรือไม่พอใจ ป้าย ป้ายหมายถึงแผ่นที่มีตัวอักษร หรือแผ่นเครื่องหมายที่บอกให้รู้ ป่าละเมาะ ป่าละเมาะหมายถึงที่โล่งที่มีไม้พุ่มเล็กๆขึ้นเป็นหย่อมๆ ปีศาจ ปีศาจหมายถึงผี ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายหมายถึงเส้นใยที่แตกออกจากผล หรือสมอฝ้าย ปุยเมฆ ปุยเมฆหมายถึงไอน้ำที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน ลอยอยู่ในอากาศ ปูแสม ปูแสมหมายถึง ปูที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน เปรมปรี เปรมปรีหมายถึงปลื้มใจ อิ่มอกอิ่มใจ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบหมายถึงการพิจารณาเทียบเคียง เพื่อให้เห็นลักษณะที่เหมือนกันและต่างกัน เปรียบเปรย เปรียบเปรยหมายถึงอาการที่พูดว่ากระทบกระเทียบไม่เจาะจง เปรียวเป็นกระต่ายป่า หมายถึงกิริยาที่ว่องไว เปลี่ยน เปลี่ยนหมายถึงเอาสิ่งหนึ่งเข้าไปแทนอีกสิ่งหนึ่ง โดยกรรมวิธีต่างๆ เช่น แลกเปลี่ยน ผลัดเปลี่ยน สับเปลี่ยน เปลี่ยว เปลี่ยวหมายถึงว้าเหว่ เช่นเปลี่ยวใจ เป่าขลุ่ย เป่าขลุ่ยหมายถึง กริยาที่เอานิ้วปิดและเปิดให้เป็นเพลงเมื่อเป่าในเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เปียกโชก เปียกโชกหมายถึงเปียกชุ่มจนน้ำหยด เปียโน เปียโนหมายถึงเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด เสียงเกิดจากค้อนสักหลาดภายในเครื่องกระดกไปเคาะสาย แปรผัน แปรผันหมายถึงเปลี่ยนแปลงไป กลับกลายไป แปลก แปลกหมายถึงแตกต่างไปจากที่เคยคิด เคยรู้ เคยเห็น เป็นต้น เช่น แปลกตา แปลกใจ โปรยปราย โปรยปรายหมายถึงหว่านล้อม ใช้ในกริยาพูด โปรดเกล้า โปรดเกล้าหมายถึงโปรด กรุณา คำเต็มคือคำว่า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แม้จะเขียนย่อแต่ต้องอ่านแบบเต็มเสมอ ไปยานน้อย ไปยานน้อยเป็นเครื่องหมายวรรคตอนอย่างหนึ่ง ใช้ในการย่อคำ ไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่ เป็นเครื่องหมายวรรคตอนอย่างหนึ่ง มีรูปเป็นอักษรไทยรอลิง อยู่ระหว่างเครื่องหมาย ผงก ผงกหมายถึงยกหัวขึ้นน้อยๆ ก้มหัวลง แล้วเงยขึ้นโดยเร็ว แสดงอาการยอมรับหรือเห็นด้วย ผลกระทบ ผลกระทบหมายถึงผลที่เนื่องมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง มักใช้แก่ผลเสีย ผลงาน ผลงานหมายถึงสิ่งที่เป็นผลจากการสร้างสรรค์งาน ผลักไส ผลักไสหมายถึงขับออกห่าง ขับไล่ไป ผลัด ผลัดหมายถึงเปลี่ยนแทนที่ เช่น ผลัดเสื้อผ้า ผลัดเวร ผลัดใบ ผลาญ ผลาญหมายถึงทำลายให้หมดสิ้นไป บางทีก็หมายถึงการทำลายทรัพย์สมบัติให้หมดสิ้นไปด้วย ผลิต ผลิตหมายถึงทำให้เกิด มีขึ้นตามที่ต้องการด้วยการอาศัยแรงงาน หรือเครื่องจักรเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์หมายถึงสิ่งที่ทำขึ้น ผลีผลาม ผลีผลามหมายถึงรีบร้อนเกินไปโดยไม่ระมัดระวัง หรือไม่ถูกกาลเทศะ ผ้าตาเล็ดงา ผ้าตาเล็ดงาหมายถึงผ้าฝ้าย สีคล้ำมีลายเล็กๆ ใช้เป็นผ้านุ่ง ผาสุก ผาสุกหมายถึงความสำราญ ความสบาย ผิดถูก ผิดถูกหมายถึงการสำนึก การรู้สึกตระหนักในความผิดที่ได้ทำไป ผึ้ง ผึ้งหมายถึงชื่อแมลงชนิดหนึ่ง มีปีกบางใสสองคู่ ปีกคู่หลังเล็กกว่าปีกคู่หน้า ปากใช้กัดและดูดกินของหวาน ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หมายถึงคนที่มีอายุมาก บุคคลที่มีอายุครบ สิบแปด ปี เผลอ เผลอหมายถึงหลงลืมไปชั่วขณะ เช่น เผลอตัว เผลอสติ เผอิญ เผอิญหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว หรือไม่ได้คาดหมาย แผ่นดิสก์ แผ่นดิสก์หมายถึงจานบันทึกข้อมูลขนาดเล็ก ใช้กับไมโครคอมพิวเตอร์ แผลง แผลงหมายถึง แปลงสิ่งเดิมให้เพี้ยนหรือแปลกไป ฝรั่ง ฝรั่งหมายถึงชื่อต้นไม้ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ผลกินได้ ฝึกฝน ฝึกฝนหมายถึง เพียรฝึก พยายามฝึก เช่น ฝึกฝนตนเองให้ชำนาญ แฝก แฝกคือชื่อหญ้าชนิดหนึ่ง ใบใช้มุงหลังคา รากใช้ทำยาได้ พงไพร พงไพรหมายถึงป่า พงประยูร พงประยูรหมายถึงเผ่าพันธุ์ เชื้อสาย ตระกูล พงพันธุ์ พงพันธุ์หมายถึงพวกพ้องที่เนื่องมาแต่วงตระกูล พงา พงาหมายถึงสวย สวยงาม ความงาม พญา พญาหมายถึงเจ้าแผ่นดิน ผู้เป็นใหญ่ ผู้เป็นหัวหน้า พญาครุฑ พญาครุฑหมายถึงสัตว์กึ่งเทพที่ปรากฏอยู่ในปกรณัมของอินเดีย และวรรณคดีเรื่องมหาภารตะ มีลักษณะครึ่งคนครึ่งอินทรี พนม พนมหมายถึงภูเขา หรือทำให้มีรูปร่างอย่างดอกบัวตูม เช่น พนมมือ พนักงาน พนักงานหมายถึงหน้าที่ หรือผู้มีหน้าที่ปฏิบัติงาน พนาลี พนาลีหมายถึงป่า พยักหน้า พยักหน้าหมายถึงการที่ก้มหน้าลงเล็กน้อย แล้วเงยหน้าขึ้นโดยเร็ว เป็นการแสดงความรับรู้ เรียกว่าการพยักหน้า พยายาม พยายามหมายถึงการทำ โดยมีความมานะบากบั่น พรรคพวก พรรคพวกหมายถึงพวกเดียวกัน พรรณนา พรรณนาหมายถึงการกล่าวเป็นเรื่องเป็นราวอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้ฟังนึกเห็นเป็นภาพ พร้อม พร้อมหมายถึงคำแสดงกิริยาร่วมกัน เช่น ร้องเพลงพร้อมกัน ปรบมือพร้อมกัน หรือแปลว่าในเวลาเดียวกัน พร้อมเพรียง พร้อมเพรียงหมายถึงครบถ้วน ร่วมใจกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เช่น ทำงานกันอย่างพร้อมเพรียง พระกรรณ พระกรรณหมายถึงหูหรือใบหู เป็นราชาศัพท์ พระเกศา พระเกศาหมายถึงเส้นผม เป็นราชาศัพท์ พระคงคา พระคงคาหมายถึงแม่น้ำ พระจันทร์ พระจันทร์หมายถึงดวงจันทร์ พระชนนี พระชนนีหมายถึง หญิงผู้ให้กำเนิด หรือแม่ กลับมาพบกันใหม่ในคำศัพท์ชุดต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ